โอเคครับผมวันนี้ครับผม SirZaTEAM นะวันนี้ เราจะมาว่าด้วยเรื่องของโอตาคุนั้นคืออะไรนะนี่เป็นช่วงใหม่ครับ ให้สาระกับคนดูนะ โอเคผมวันนี้จะมาพูดถึงโอตาคุคืออะไรนะผม ก็เนื้อเลยนะครับ ไอโอตาคุเนี่ยมันเป็นคำศัพท์คำด่าของญี่ปุ่นนะฮะ คือมันไม่ใช่คำชมหรือคำอะไรมันคือคำด่าคำประณามอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคคือไอโอตาคุเนี่ยคือคำที่ใช้เรียกคนที่แบบคลั่งไคล้ ในสิ่งต่างๆครับผมจนมากเกินความพอดีเนี่ย จะ คือไม่ได้กำกับแค่เป็นการ์ตูนหรืออนิเมะเนี่ยพวกคลั่งรถมากเกินความจำเป็น คลั่งปืนคลั่งอะไรเครื่องบินคลั่งอะไรก็ตามฮะแล้วก็ยอมเสียเงินให้มันมากๆเพื่อจะได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการนะไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ตามยอมเสียหมดเลยนะผม แบบคลั่งไคล้สุดๆมากๆอะไรเงี้ยผม คือโอตาคุนะหลายๆคนอาจจะ เข้าใจว่าแบบเป็นพวกแบบอะไรนะพวกอย่างเงี้ยนะฮะหน้าตาแบบประมาณนี้นะพวกโอตาคุ จริงๆแล้วไม่ใช่นะโอตาคุไม่จำเป็นต้องอย่างนี้ก็ได้เป็นคนสวยคนรวยแต่อะไรก็ได้แต่แค่มีอาการที่แบบชื่นชอบสิ่งใดมากจนเกินไป หลงไหลคลั่งไคล้ เสียได้มาจนเกินไปครับผม และสาเหตุที่ทำให้เป็นโอตาคุนะครับผมมีหลายสาเหตุด้วยกันนะอาจจะมีแบบปมด้อยอย่างสาวไม่แลหน้าตาไม่ดีนะครับหรือว่าไม่มีความสามารถอะไรโดดเด่นเลยไม่เป็นที่รักของเพื่อนอะไรพวกนี้นะ ผมแต่โอตาคุนั้นก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีเสมอไปนะผมถ้าคุณไม่ได้ไปลักขโมยใครไม่ได้แอบลักพาตัวไม่ทำอะไรที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ผิดอะไรตาม หลักต่างๆนะแค่คุณอาจจะ ถูกจัดอยู่แบบว่าเป็นพวกที่ ไม่ดีของสังคมอะไรพวกนี้นะแต่ว่า มุมมองคนทั่วไปของโอตาคุนะส่วนใหญ่ก็คือคิดว่าพวกนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยอยากเจอความจริงอะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็อย่างที่ว่าไปนะผมโอตาคุนะสรุปได้ง่ายๆก็คือ เป็นพวกที่เขาเรียกอะไรไม่ คลั่งไคล้อะไรแบบขั้นสุดๆเกินพอดีมาก คลั่งไคล้เป็นรถอนิเมะการ์ตูนเกมหรืออะไรก็ตามนะ โอเค โอตาคุ นะแล้วก็ เนี่ยฮะตามที่เราเรียกเข้าใจโอตาคุนะผมงั้นหลังจากดูคลิปนี้นะครับผมถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นโอตาคุก็ เมนไว้เลยนะครับผมใต้คลิปนี้เนี่ยโอเค วันนี้เก็บความรู้เรื่องโอตาคุผมขอจบไปเท่านี้สวัสดีครับ